ทีนี้พอพูดถึงในเรื่องของเอ่อรั้วชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวานนี้เนี่ยแม่ทัพภาคที่สองนะคะก็ได้มีการเปิดเผยแนวทางการสร้างรั้วชายแดนไทยกัมพูชาที่จะเริ่มในพื้นที่ สำคัญทางยุทธวิธีก่อนนะคะโดยสร้างความปลอดภัยให้กับกำลังพลและก็ประชาชนซึ่งทางด้านของพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาคที่สองก็ได้กล่าวถึงในเรื่องของแนวทางการสร้างรั้วชายแดนไทยกัมพูชาระระหว่างลงพื้นที่ฐานปฏิบัติการทางทหารนะคะกับนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยโดยระบุว่า รั้วที่จะสร้างเนี่ยจะไม่ใช่มีเพียงลวดหนามอย่างเดียวนะคุณผู้ฟังนะจะต้องมีอุปกรณ์อื่นๆด้วยค่ะเพื่อเสริมความมั่นคงเช่นการติดกล้อง ซี ซี ที วี เพื่อสอดเอ่อเพื่อสอดส่องในเวลากลางคืนนะคะแล้วก็คาดว่าจะเริ่มสร้างรั้วในพื้นที่ที่มีความสำคัญทางยุทธวิธีก่อนเพื่อเน้นการสร้างความปลอดภัยและก็ให้กำลังพลนะคะตาม หลักที่คิดว่า เมื่อทหารปลอดภัยประชาชนก็จะปลอดภัยนั่นเองค่ะส่วนจะขยายการสร้างรั้วตลอดแนวชายแดนหรือไม่อย่างไรก็เป็นเรื่องของอนาคตนะคะอันนี้ก็ทางแม่ทัพภาคที่สองก็ได้ออกมานะคะแจ้งเตือนแล้วก็ ต้อง บอกว่าในเรื่องของการสร้างรั้วนะคุณผู้ฟังเท่าที่ฟังมาเนี่ยก็จะมีการสร้างในพื้นที่ที่ เป็นพื้นที่ที่ สำคัญต่อยุทธวิธีก็คือ หลายพื้นที่หลายช่องเขาอาจจะข้ามมาได้คุณผู้ฟังฉะนั้นจะต้องเริ่มต้นที่ พื้นที่ที่อาจจะ เสี่ยงนะคะเป็นพื้นที่ที่เสี่ยงก็จะต้องมีการสร้างก่อนนั่นเองนะคะ